ก่อนอย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับ ROCKER TV ROCKER TV นั่นแหละครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ก็จะเป็นคลิปปนกันนะครับ หลายคลิปเลยครับ โอ้โห มีตั้งหลายคลิปนั้นว่าจะเป็นมอดในคราฟอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับผม นะ เดี๋ยวไปเจอกันนะ บ๊ายบายครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม ROCKER TV อีกแล้วนะ วันนี้ก็จะมา วันนี้เราก็จะมา บอกว่า เออมันมีการอัปเดตใหม่ครับผม Minecraft นะ หนึ่งจุดศูนย์จุดสิบสาม นะฮะ มีของมาใหม่ฮะ ก็จะเป็น แบบว่าอะไรเดีย ของ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีอะไรมาใหม่ฮะ โอเคก็กดไปแป๊บหนึ่งฮะ เนี่ยครับผมเป็นของมาใหม่ครับผม เป็นอะไร เป็น แบบว่า ที่มันเป็นโลกแบบโลกลูกอมอะไรเงี้ย อมหวานๆอะไรเงี้ย นะครับผมนะ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วข้างบนนี้ เนี่ย อันเนี้ย กดแล้วก็ใส่ลงไปแค่นั้นนะครับผม ก็ โอเค กดใส่ลงไปครับปุ๊บ ก็ ทีนี้เสียงไม่ดีหน่อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะตอนนี้ โอเค ครับผม เดี๋ยวจะมาลองทดสอบว่า ผมจะเล่นที่ผมสร้างไว้นะครับผม ฟึบ เข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะโอ้โหลูกลูกอมฮะ สีสัน หวานเลยครับผมทีเดียว เดี๋ยว โอเค วันนี้ เนี่ยเรามาดูดีกว่าว่ามี อะไรเปลี่ยนไปบ้างครับผมก็จะเป็นดาบ เปลี่ยนหมดอะเปลี่ยนหมดทุกอันอะ ไม่จะเป็นดาบอะไรอะไอ้ช้า ดาบพวกไข่อะไรเงี้ยเปลี่ยนไปหมดนะ นี่ครับโอ้โห อะไรเตียงช็อกโกแลต ลูกอม ตรงนี้เป็นลูกอมหมดเลยไงเนี่ย โอ้ เดี๋ยวผมจะเป็นธนูว่าจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย โอเค เซิร์ฟนี้มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยครับผมลืมบอกไปแฮมเบอร์เกอร์ น้ำนะโอ้มีน้ำน้ำเมาด้วย เมาที่แบบ เป็น ซะซะ ข้างบนนี้ อันนี้จะเป็นทอสนะเก็บไว้ก่อนแล้ว อันนี้น่าจะเป็นแอปเปิลในชาร์จนะ แอปเปิลแอปเปิลในชาร์จ แล้วก็แฮมเบอร์เกอร์อะไรอะ เนื้อบัวเออ เนื้อบัวเนื้อบัว เนื้อบัวไม่ใช่เนื้อวัวอันนี้น่าจะเป็นกาแฟนะ โอเคกาแฟ แครอท นะมีเพียบเลยนะบอกเลย ก็จะเป็นอะไรเนี่ยโอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงอะ เดี๋ยวจะโชว์ creeper ให้ดูนะ creeper หน้าตาเป็นไงฮะ นี่ครับโหสีแบบสัน สวยงามครับผมโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยดู skeleton นะ เดี๋ยวนะผม เนี่ย creeper ฮะ สีเป็นสีสันมากเลยฮะ <laughs> เราจะมาดู นี่มั่งครับผม ก็จะมาแจกนี่ครับตามที่ผมบอกนะ เดี๋ยวนะ อ๋อคุกกี้ครับผมซอมบี้คุกกี้ <laughs> โอเคครับผมก็ เดี๋ยวผมก็จะมาแจกนะฮะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วผม ก็ สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรมากครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ฮะว่าผมจะมี อะไรมาใหม่บ้างครับผมโอเคอันนี้ขอตัวลาตัวลาไปก่อนนะครับผม อืออือโอเค ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายครับผม Stay บ๊ายบาย จิมมี่ครับผม บ๊ายบายครับ เดี๋ยวไปเจอกัน